สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ ตอนนี้พี่เล็กออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เมื่อกี้เล็กพี่เล็กถ่ายไปคลิปหนึ่งเนาะตอนอยู่บ้านพอดีตอนนี้ออกมาที่ธุระข้างนอกอะค่ะ เนี่ยค่ะ พี่เล็กก็จะพกอันเนี้ยค่ะ มาด้วยเกลือดำนี่นะคะ เดี๋ยวลองดูที่พี่เล็กทานข้าวอยู่ ทานเป็นข้าวข้าวกะเพราไก่ แต่ของลูกเขาไม่ให้ถ่ายเขาอายกล้องเนาะเนี่ยค่ะ ของพี่เล็กก็จะอันเนี้ยค่ะ ของพี่เล็กก็เอามาแล้วพี่ข้างนอกเนี่ยพี่เล็กก็จะใส่เกลือดำจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวมีพัดลมอยู่เนี่ยค่ะ พี่เล็กก็จะใส่อันนี้นะคะ จะใส่เกลือดำไปเหยาะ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  เดี๋ยวพี่เล็กจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เล็กก็จะใส่ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ลงไปหน่อยนึง พี่เล็กจะบอกว่าที่จะแบ่งปันให้ดูก็คือออกมาข้างนอกเนี่ย พี่เล็กก็จะพกมาจริงๆ ก็จะ ใส่ใส่ก็ไม่ได้ใส่มาก เดี๋ยวก็ลูกเขาก็จะสั่งบัฟเฟิลมา เดี๋ยวพี่เล็กก็จะลองดูว่าบัฟเฟิลแต่ก็เคยมาทานแล้วค่ะบัฟเฟิลที่นี่ก็อร่อยมากนะคะ แต่พี่เล็กก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะเกลือดำ ก็จะพกใส่กระเป๋ามา พกใส่กระเป๋ามา เวลาออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะพกใส่อันนี้ค่ะกระเป๋ามาเนาะเนี่ยค่ะสั่งใส่กระเป๋ามา ก็คือเวลาออกมาข้างนอกบางทีแบบว่ารสชาติบางครั้งอาหารจะไม่ค่อยถูกปากเรา เราก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าว่าอะไรเขามากเนาะเราก็จะใส่ของเราเองค่ะ เติมไปนิดหน่อยก็ไม่ต้องเติมมากนะคะ เมื่อเช้าก็กินมานิดหน่อยแล้วค่ะ เราก็ไม่ได้ว่ากินเค็มมากตลอดเวลานะคะ หมายถึงว่ากินแล้วก็ เอาเอาเอาที่พอประมาณนะคะ ก็ไม่ได้กินอะไรเยอะอย่างเมื่อกี้พี่เล็กก็จะใส่ลงไปนิดนึงทีอาหารเขาก็จะทำมาเขาจะไม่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 ทำเค็มมากอะค่ะ แล้วแต่ว่าเราก็จะเติมมาแต่จริง ๆ แล้วเขาก็ เขาก็มี มีพริกน้ำปลาให้แบบนี้ค่ะเขาก็จะมีพริกน้ำปลามีอะไรให้ แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะอย่างพี่เล็กก็จะมีเครื่องของพี่เล็กมาเองเนี่ยค่ะแล้วก็เราก็เติมอะไรของเราได้ ลูกชายเขาอยากทานไอ้นี่เต็มที่แล้วบัฟเฟิลเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายรายงานมาให้นะคะ มีความสุขที่จะคุยด้วยเนาะโอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะให้ดูนะคะ เอ่ออันนี้จะเป็นบัฟเฟิลค่ะ ของที่นี่อร่อยนะคะ อันนี้จะอยู่ในเขตเอ่อในซอยของเขตภาษีเจริญนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เพชรเกษมที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะเนี่ยอันนี้อร่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมีจริงๆเขาต้องราดด้วยไอติมอะค่ะ คือลูกชายกินอยู่ อันนี้ก็จะเป็นไอติมไอติมมะพร้าวแล้วแต่จริงๆมันเป็นวานิลานะคะ พี่เล็กก็จะใส่แยกกัน จริงๆเขาต้องใส่แบบว่าคู่กันไปเลยนะคะ ก็คืออันนี้แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวพี่เล็กจะลองทดสอบลองใส่เกลือดำลงไปนิดนึงดูว่าอร่อยไหมนะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวพี่เล็กจะ test ของพี่เล็กเองนะคะ ชิ้นชิ้นของพี่เล็กเองเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พอดีอยู่ร้านข้างนอกก็เลยอาจจะไม่ค่อยสะดวกขลุกขลักนิดหน่อยมันไม่เหมือนแบบมีแมลงวันด้วย มันจะเป็นมันจะเป็นข้างนอกเนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวชิ้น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 นี้ของมาม่าชิ้นเฉพาะชิ้นนี้สิของมาม่าเดี๋ยวมาม่าใส่ อันนี้เฉพาะชิ้นนี้ของพี่เล็กนะคะ พี่เล็กก็จะใส่ลงไปนิดนึง อันนี้เฉพาะชิ้นของพี่เล็กค่ะ พี่เล็กอยากจะแบบว่าแบ่งปันเนาะเวลาที่ออกมาข้างนอกแล้วอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ลูกชายเขาก็บอกว่าไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายพี่เล็กก็อยากถ่ายอย่างเดียวเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารที่ ที่ทานอยู่ แล้วก็จะเป็นไอติมนะคะ เดี๋ยวเอาเวลาจะทานก็เอาไอติมมาเพราะต้องรีบทานเดี๋ยวพอเย็นมากๆแล้วจะไม่อร่อยค่ะ เดี๋ยวคุยกันใหม่นะ นี่อันนี้ลูกชายเขาสั่งมาใหม่ อันนี้น่าจะน่าทานมากเลยค่ะ แต่เขาไม่ยอมออกกล้องเนี่ยค่ะ อันนี้จะน่าทานมันเพิ่งมาใหม่ ๆ แต่ว่าอันนี้ของพี่เล็กเนี่ยจะสั่งไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่ไอติมลงไปอะค่ะ ไอติมนี้ก็จะเป็นไอติมไอติมเนี่ยค่ะ ที่สั่งมาจะเป็น เดี๋ยวพี่เล็กจะให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งปันก็คือพี่เล็กก็จะใส่ไอติมมันเนี่ยค่ะลงมา เพราะว่าถ้าสมมติเราใส่ไอติมไปเลยอะค่ะบางทีวัฟเฟิลมันร้อนๆใช่ไหมคะแล้วไอติมมันก็จะละลายเร็วพี่เล็กก็จะให้เขาแยกออกมาเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะใส่ไอติมออกมาเนี่ย อันนี้ก็จะทานแบบ ให้ดู อืม มันก็อร่อยไม่ติม พอดีไอติมวานิลาทั้งหมดก็จะเป็นไอติมมะพร้าว เดี๋ยวเข้าไปในห้างแล้วเดี๋ยวเราถ่ายต่อให้ บางทีถ้าไม่รีบถ่ายไว้เดี๋ยวจะไม่มีวิดีโอให้ดู ก็เลยชอบวัฟเฟิลของลูกชายเขาตามไปด้วย เขาจะชอบทานวัฟเฟิลของ เอ แอนด์ ดับเบิลยู ค่ะ ได้ยินไหมอ่ะ พูดเสียงเบาเนาะ น่าจะได้ยินเนาะ อันนี้เดี๋ยวมามาพูดไว้ตรงนี้ละกัน ก็เดี๋ยวเรากินไปด้วยถ่ายไปด้วย งั้นเดี๋ยวไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ่ายใหม่
ถ่ายมาเยอะแล้วว่ะเหนื่อยแล้วว่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ จะให้พี่เล็กถ่ายแล้วก็ออกความเห็นว่าจะให้ถ่ายอะไรเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็ก็บอกมาได้นะคะ ถ้าทำได้จะทำนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็จะไม่ทำ <laughs> พูดเล่นจะพยายามทำให้นะคะ แล้ว กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเป็นปุ่มปุ่มสีแดงอะค่ะ กดให้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็กระดิ่ง ให้เป็นรูปสั่นออกมา ให้มันมีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรูปสั่นออกมานะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ได้ยิ่งดีนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กด้วยนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ อันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยลูก สี่ทุ่มครึ่งหรือยัง
ยังสิ
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กดู
สี่ทุ่มเป๊ะเออผมพูดสี่
เอ่อ สี่ทุ่มสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ยังไม่ได้ลง YouTube เลย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวพี่เล็กจะอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มลง YouTube แต่ว่าถ้าไม่ทันก็คงต้องลงช่วงเช้า เพราะว่า YouTube เนี่ยเราต้องไม่ใช่ว่าเอ่อถ่ายมาเสร็จก็ก็ลงได้เลยนะ มันก็ต้องมาตัดต่อใส่เสียงเพลง เดี๋ยวนี้เริ่มใส่เสียงเพลงแล้วนะ ใส่เสียงเพลงแล้วก็แบบต้องมีอาจจะจะมีสไลด์ขึ้นได้อย่างเงี้ย บางทีก็พี่เล็กก็ต้องดูแล้วต้องฟังแล้วก็ใส่สไลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าใส่ตอนที่สำคัญสำคัญก็ก็ก็จะขึ้นขึ้นขึ้นเป็นไตเติลมา ตอนแรกพยายามหัดแบบว่าใส่ทุกคำพูดที่แบบโอ้ใส่ไม่ไหวค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะ ตามองมากๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะตาลายค่ะเหนื่อยมากจริงๆนะ ก็เลยแบบพยายามแบบ เนี่ยค่ะ ใส่เป็นแบบว่าที่แบบที่มันสำคัญสำคัญพยายามจะพิมพ์ลงไปนะคะ แค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วค่ะ ที่ที่บอกว่าเหนื่อยนี่คือเหนื่อยจริงๆนะสำหรับคนอายุขนาดพี่เล็กเนาะที่จะถ่ายที่จะทำพยายามที่จะฝึกเองทุกอย่าง อันนี้ก็ไฟเฟยเนี่ยช่วยเองทุกอย่างเนี่ยไฟที่จะต้องช่วยเพราะถ้าไม่ใช้ไฟช่วยมันมืดมากจริงๆนะคะ ที่ต้องมายืนมุมตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ระดับไฟอะค่ะ ถ้าเอาไฟส่องหน้าก็ไม่ไหวหน้ามืดเหมือนกันนะคะ มันจะเหนื่อย โอเคค่ะ วันนี้คุยมายืดยาวแล้วไงก็เดี๋ยวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวพี่เล็กจะต้องไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ละกันว่าวันนี้จะลงคลิปเนี่ยพูดมากๆเจ็บคอแล้วค่ะ กลืนน้ำลายเริ่มเจ็บคอแล้ว เดี๋ยวยังไงก็นอนดึกมากๆก็จะไม่สบายเนาะอายุเยอะแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็จะพยายามลงคลิปได้แค่ไหน เดี๋ยวยังไม่ได้ลง Facebook ลง Instagram ลงเอ่อ Twitter เนาะแล้วก็ลงใน line แล้วก็คุยกับเพื่อนใน line แอดเพราะว่ามีคนเข้ามาถามใน line แอดเยอะมากค่ะ เข้ามาถามใน line แอดแล้วก็จะมี inbox เข้ามาถามในข้างล่างอีกนะคะ ก็พี่เล็กก็จะพยายามตอบให้ทุกคนเนาะล่ะสมมติว่ายังไม่ตอบก็ใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวค่อยๆตอบ โอเค คุยมายืดยาว <laughs> ไม่จบสักที กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยยิ่งดีนะคะ ฝากถ้ามีคำถามก็ฝากมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้